สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็มีรถใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ All New MG5 นั่นเองครับ และเพื่อให้มีอรรถรสในการรับชมมากยิ่งขึ้น ผมจึงอยากจะขอนำ All New Honda City ที่กำลังทำตลาดอยู่ในขณะนี้ มาเปรียบเทียบกับ MG5 คันใหม่คันนี้กันสักเล็กน้อย เผื่อท่านผู้ชมท่านใดกำลังสนใจที่จะซื้อรถในกลุ่มนี้มาใช้งานอยู่ครับ ก็เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปอย่างหมาดๆเลยนะครับสำหรับ MG5 คันนี้ โดยที่ครั้งนี้ตัวรถจะถูกเปลี่ยนโฉม และมีดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งตัวรถนั้นยังมีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือ มีขนาดตัวรถที่กว้างขวาง และสูสีกับรถในกลุ่ม C segment หรือ Compact Car เป็นอย่างมาก จึงทำให้คาดว่า MG5 คันใหม่คันนี้ ก็น่าจะเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่า และน่าจับตามองมากๆในท้องตลาดอีกคันหนึ่งเลยครับ ส่วน Honda City นั้น ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้สักพักใหญ่ๆ แต่รูปลักษณ์ที่ดูทันสมัย และด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ รวมถึงเจเนอเรชันของรถที่สะสมมานาน จึงทำให้ผู้บริโภคเป็นจำนวนมากให้ความไว้วางใจ และได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ Honda City มียอดขายอันดับต้นๆ จนถึงได้ยอดขายสูงสุดในช่วงไตรมาสแรกของปีครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับว่า ระหว่าง MG5 คันใหม่ล่าสุดคันนี้กับ Honda City ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่นั้น คันไหนกันที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานมากกว่ากันครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกคร่าวๆของ MG5 นะครับ กระจังหน้าจะเป็นดีไซน์ Digital Burning Grille ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light และมีระบบควบคุมการปิดไฟหน้าอัตโนมัติ รวมถึงยังมีไฟส่องนำทางหลังจากดับเครื่องยนต์ Follow Me Home กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ไฟตัดหมอกด้านหลังจะมีมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะเป็นแบบ LED และหลังคาจะมี Sunroof ติดตั้งมาให้ครับ ส่วนลักษณะเด่นๆคร่าวๆของ Honda City ก็จะมีดังนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบ Gloss Black ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ LED กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED สปอยเลอร์หลังจะเป็นแบบ Gloss Black ไฟเบรกดวงที่ 3 จะมีติดตั้งมาให้ และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ MG5 จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ แถวเรียง 16 วาล์ว VTI Tech ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT 8 สปีด และรองรับน้ำมันสูงสุด E85 ครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Honda City นั้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 3 สูบ 12 วาล์ว VTEC Turbo ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 122 แรงม้า ที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 173 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 4,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT 7 สปีด และรองรับน้ำมันสูงสุด E20 ครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ MG5 ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,675 มิลลิเมตร 1,842 มิลลิเมตร 1,473 มิลลิเมตรในรุ่น C กับ D และ 1,480 มิลลิเมตรในรุ่น X และมีความสูงใต้ท้องรถ 138 มิลลิเมตร ในขณะที่มิติตัวรถของ Honda City นั้น ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,553 มิลลิเมตร 1,748 มิลลิเมตร 1,467 มิลลิเมตร และมีความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 135 มิลลิเมตรครับ ส่วนขนาดล้อของ MG5 นั้น จะเป็นล้อกระทะ 16 นิ้ว พร้อมฝาครอบในรุ่น C และล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วในรุ่น D และ 17 นิ้วในรุ่น X และมีดิสเบรก 4 ล้อ ส่วน 2 ล้อหน้าจะมีช่องระบายความร้อนครับ ในขณะที่ขนาดล้อของ Honda City นั้น จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วในรุ่น S รุ่น V รุ่น SV และ 16 นิ้วในรุ่น Turbo RS ส่วน 2 ล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อน และ 2 ล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกครับ มาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ MG5 กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button หน้าจอแสดงผลแบบอัจฉริยะแบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลพร้อมแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงยังมีตัวกรองอากาศ PM 2.5 ระบบเบรกมือไฟฟ้า และระบบป้องกันรถไหลโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง Auto Vehicle Hold กระจกมองหลังแบบตัดแสง และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับได้ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Honda City ก็จะมีดังนี้นะครับ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ One Push Ignition System หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display พร้อมมาตรวัดเรืองแสงสีแดง พร้อมไฟแสดงผลการขับขี่แบบประหยัด Eco Indicator ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ปุ่มเพื่อลดการใช้พลังงาน Econ ระบบ Idle System พร้อมสวิตช์เปิดปิด และกระจกมองหลังแบบตัดแสงครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ MG5 กันบ้างนะครับ ว่าใช้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง วางและรับสายโทรศัพท์ รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ ช่องเชื่อมต่อ USB 3 ช่อง และมีลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Honda City ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว แบบ Advanced Touch รองรับระบบ Apple CarPlay และสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง วางและรับสายโทรศัพท์ ช่องเชื่อมต่อ USB ทั้งหมด 2 ช่อง และมีลำโพงทั้งหมด 8 ตำแหน่งครับ มาดูที่ระบบความปลอดภัยเด่นๆของ MG5 กันบ้างนะครับ ว่าใช้ให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติแบบ 3 จุดทุกที่นั่ง รวมถึงมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบกระจายแรงเบรก และระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบไฟแจ้งเตือนขณะเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง และระบบช่วยเตือนการชนด้านหลัง และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเด่นๆของ Honda City ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และเป็นแบบ 3 จุดทุกตำแหน่ง รวมถึงมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และกล้องมองด้านหลังสามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับครับ มาดูสีของตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ MG5 จะมีอยู่ทั้งหมด 6 สีครับ ได้แก่ สีเหลือง Nuclear Yellow สีขาว Arctic White สีดำ Black Night สีเงิน Silver Metallic สีแดง Scarlet Red และสีเทา Metal Ash Grey ครับ ส่วนสีของตัวถังของ Honda City จะมีอยู่ทั้งหมด 6 สีเช่นกันนะครับ ได้แก่ สีแดง Ignite Red Metallic สีขาว Platinum White Pearl สีดำ Crystal Black Pearl สีเงิน Lunar Silver Metallic สีเทา Modern Steel Metallic และสีขาว Taffeta White ครับ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ MG5 จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ รุ่น C 559,000 บาท รุ่น D 599,000 บาท และรุ่น S ซึ่งเป็นรุ่นท็อป 689,000 บาทครับ ในขณะที่ Honda City จะมีราคาอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่ รุ่น S 579,500 บาท รุ่น V 609,000 บาท รุ่น SV 665,000 บาท และรุ่น RS ซึ่งเป็นรุ่นท็อป 739,000 บาทครับ มาดูข้อสรุปกันบ้างนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่า Honda City นั้นจะมีขนาดเครื่อง 1.0 ลิตร แต่เนื่องด้วยมีพละกำลังเทอร์โบเข้ามาช่วย จึงทำให้มีแรงม้าที่มากกว่า MG5 ครับ โดยที่จะมีแรงม้าที่มากกว่าอยู่เพียง 8 แรงม้า ซึ่งน่าจะทำให้สมรรถนะการขับขี่โดยรวม รวมถึงอัตราเร่งแซงของ Honda City นั้น น่าจะทำได้ดีกว่า MG5 อยู่เพียงเล็กน้อยครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้นจะเห็นได้ว่า MG5 นั้นจะมีมิติตัวรถที่ใหญ่กว่า Honda City อยู่ในทุกมิติครับ โดยที่จะยาวกว่า 122 มิลลิเมตร กว้างกว่า 94 มิลลิเมตร สูงกว่า 13 มิลลิเมตร จึงสร้างความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารที่มากกว่าในขณะนั่งโดยสาร แต่เนื่องจากทั้งสองคันนี้มีความสูงใต้ท้องรถที่ใกล้เคียงกันมากๆ จึงทำให้การขับขี่ในเส้นทางออฟโรดหรือเป็นหลุมเป็นบ่อนั้น จะมีความเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุใต้ท้องรถได้พอๆกันครับ เมื่อมาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของทั้งสองคันนี้จะเห็นได้ว่า MG5 นั้นจะมีข้อได้เปรียบอยู่ครับ เช่นมีระบบเบรกมือไฟฟ้า และระบบ Auto Brake Hold ซึ่งจะช่วยเสริมในส่วนของการขับขี่ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ ซึ่งจะช่วยสร้างความสะดวกสบาย และอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารได้เป็นอย่างมากครับ ในขณะที่ Honda City นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีปุ่มเพื่อลดการใช้พลังงาน Econ หรือระบบ Idle Stop System ซึ่งจะสามารถช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับผู้ขับขี่ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ตามที่ใจต้องการครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงนั้นจะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่าทั้ง MG5 และ Honda City จะมีหน้าจอสัมผัสที่รองรับระบบ Apple CarPlay หรือรองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธที่เหมือนกัน แต่หน้าจอสัมผัสของ MG5 นั้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าของ Honda City อยู่ถึง 2 นิ้ว จึงทำให้มองสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏบนหน้าจอได้ชัดเจนกว่า อีกทั้งยังมีช่องเสียบ USB ที่มากกว่า 1 ตำแหน่ง และมีลำโพงที่มากกว่าถึง 2 ตัว จึงอำนวยความสะดวกสบาย และความเพลิดเพลินให้กับผู้โดยสารในขณะนั่งโดยสารได้มากกว่าครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยนั้นจะเห็นได้ว่า ถึงแม้ว่าทั้งสองคันนี้จะมีจำนวนถุงลมนิรภัยที่เท่ากัน มีระบบ Cruise Control ที่เหมือนกัน หรือมีระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันที่ไม่ต่างกัน แต่ระบบความปลอดภัยของ MG5 นั้นจะมีออปชั่นเสริมที่ใส่มาให้มากกว่า Honda City ครับ เช่นมีระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้ง มีระบบช่วยเตือนต่างๆในขณะขับขี่ เช่น เตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน เตือนเมื่อต้องการถอยหลัง หรือเตือนมุมอับสายตา อีกทั้งยังมีกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นถือว่าเพิ่มความปลอดภัย และลดการเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างมากในขณะขับขี่ครับ สุดท้าย เมื่อมาพิจารณาทางด้านราคาจะเห็นได้ว่า MG5 นั้นจะมีราคาโดยรวมที่ต่ำกว่า Honda City ครับ จึงจะสร้างความน่าดึงดูดในการซื้อให้กับผู้บริโภคได้มากกว่า ในขณะที่ Honda City นั้นจะมีรุ่นย่อยที่มากกว่า MG5 อยู่ 1 รุ่นย่อย จึงทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่มากกว่าในการจับจองการเป็นเจ้าของ แต่เมื่อมาพิจารณาที่ตัวท็อปของทั้งสองคันนี้แล้ว จะสังเกตเห็นได้ว่า ราคาของ Honda City นั้นจะยังไม่แตกต่างกับรุ่นรองท็อปมากจนเกินไปครับ เมื่อเทียบกับ MG5 ตรงจุดนี้ผู้บริโภคนั้นอาจจะมีแนวโน้มที่จะซื้อรุ่นท็อปของ Honda City ได้ง่ายกว่า MG5 ครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าราคารุ่นท็อปของ MG5 นั้นจะค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นรองท็อปอยู่พอสมควร แต่ก็จะได้ออปชั่นยิบย่อยต่างๆที่น่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะระบบความปลอดภัยเสริมขึ้นมาจากรุ่นรองท็อปได้อย่างเห็นได้ชัดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมของรถทั้งสองคันนี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่มีความสดใหม่ ดีไซน์ทันสมัย ตัวรถกว้างขวาง ออปชั่นระบบความปลอดภัยที่เกินคุ้มราคา MG5 คันใหม่คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับท่านครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถดีไซน์สปอร์ต มีความคล่องตัวสูง และเป็นรถยอดฮิตตลอดกาลของรถในกลุ่มนี้ Honda City คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ All New MG5 หรือ All New Honda City นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถ 2 คันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ